ตกลงท่านอดีตนายกทักษิณยังไม่ได้ออกมาลอกท่อก็จะออกมาทำพรื้นะ
ก็ ผมว่าแกแกอยากจะออกมานะ
เหรอ
เพราะว่าเออคือแกอยากจะแกคิดว่าอยากจะออกแล้วเมื่อวานคุณอุ๊งอิ๊งไปเยี่ยมใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วแกคงจะบอกคุณอุ๊งอิ๊งอะว่าพ่ออยากจะออกไปลอกท่อ
อืม
อ่าคราวนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้าเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์และอุ๊งอิ๊งแกก็มาพูดซะก่อนว่าเออพ่อจะออกมาลอกท่อนะอะไรเงี้ยนี่กรมราชทัณฑ์ก็งงไงก็ต้องเอาระเบียบมาดูเอ้า
อ๋อ
มันไม่ได้นี่มันต้องอยู่สี่ห้าเดือนก่อนเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมถึงจะออกมาได้ไง
เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็มันมีชั้นชั้นกลางเข้าไปปั๊บเนี่ยชั้นกลางแต่ว่าถ้าเป็นนักโทษที่นักผู้ร้ายเก่านะเคยติดคุกมาแล้วเขาเรียกว่าชั้นปรับปรุงแต่ว่าจริงๆถ้าภาษาตรงไปตรงมาคือชั้นเลว
คือ อ๋อ
ปรับปรุงคราวนี้คุณคุณคุณทักษิณได้ได้รับเกียรติชั้นกลาง
อ๋อเหรอ
แล้วก็ขยับอ่าชั้นดีดีเยี่ยม
อ้าวแต่ไม่เคยติดคุกมาก่อนทำไมเป็นชั้นกลางล่ะ
ก็นั่นแหละก็ไม่เคยติดคุกมาก่อนก็ต้องไต่เต้ามาจากชั้นกลางไง
อ๋อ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 
อันนี้เนี่ยแกจะมาลอกท่อ ผมยังงงว่าเฮ้ยแกจะมาลอกท่อจริงระดับคุณทักษิณนะเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้าน
เออเหรอคะ
ผมว่าคือแกต้องการจะออกมาสร้าง ภาพ สร้างคอนเทนต์ให้กับคนเสื้อแดงเพราะวันนี้นี่ไปกินข้าวมันไก่อยู่ที่หน้าเรือนจำคลองเปรมไงแล้ววันก่อนไปกินข้าวเป็นกินส้มตำก่อนนู้นไปกิน ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ทำไมเขามาขายที่หน้าเรือนจำเหรอ
ก็แกนนำไงแกนนำเสื้อแดงอะขาประจำไงเขาก็อยากจะไปสร้างภาพไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
คราวนี้ถ้าออกมาขุดท่อมาลอกท่อเนี่ยสบายเลยได้เจอตัวเป็นๆเลย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ